ก็ อ่า รีวิว ไอ โอบิโตะ เป็น stat stat อ่า stat D ทั้งหมดเลย ไม่ไม่ใช่ว่า stat A stat อะไรอย่างนั้นคือ D เลยแหละ D ก็คือ D เลยแหละ stat D เวลหนึ่งไม่มี passive แล้วก็ ที่มาใหม่ในอัปเดตคือตัวฟาร์มตัวฟาร์มเงินใหม่ อย่างมากก็น่าจะวางในหนึ่งตัวเหมือนบูมาใน เอ เอ แน่นอนล่ะ เวลหนึ่งในในตอนที่ยังไม่ อีโว damage ก็ห้าร้อยเหมือนกัน damage เท่ากับตอน อีโว เลย ขั้นหนึ่ง เวลหนึ่ง stat D เท่านี้เป๊ะๆ โอ้แต่จะแพ้แล้วเนี่ยแม่งเอ้ย ท่าหนึ่งก็คือการ วาร์ปไปแล้วก็ปล่อยคาถาไฟก็หนึ่งฮิต ถ้าเป็นโอบิโตะร่างยังไม่อีโวจะผ่าน จะเอามาเล่นผ่าน story ได้ง่ายเพราะว่า ไอ้ท่าท่าตอนนี้มันเป็นท่าที่ สองขั้นก็อัพมาใช้ได้แล้วแล้วมันตีหลายฮิต มันเลยเคลียร์มอนได้หลายตัวมากกว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยทำไม damage มันน้อยจังเลย เวลน้อย ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าอัพเวลตัน หรือมี passive มันก็จะแรงกว่านี้ เยอะมาก แต่ว่านี่ไม่ได้ เกือบแล้ว จะรีวิวเฉพาะตอนที่ว่า stat มัน คือ stat เริ่มต้นเลยเวลหนึ่งแล้วก็อะไรทั้งหมดเลย จะไม่ทำแบบว่าเหมือนคนอื่นแบบเวลตันอะไรงั้น คนอื่น คนอื่นจะไม่รู้ damage เริ่มต้นของมัน คนอื่นก็จะไม่กล้าใช้ damage โอบิโตะตอนนี้ก็เหมือนกับร่างยังไม่อีโว เวลหนึ่ง ถ้าอัพเวลไปมันก็จะตีแรงกว่านี้เยอะเลยนะ แต่ตอนนี้ใกล้แพ้แล้ว โอ้ยโคตรโคตรหดหู่เลยตอนนี้ โอ้เวลไม่ตัน damage น้อย โอเค มาขั้นนี้เป็นคาถาไฟก็ติดไฟ ขั้นสุดท้ายแล้วมั้ง ไม่รู้เด้อก็เพิ่ง เพิ่งอีโวมาสดๆเมื่อกี้เนี่ย อีโวสดมาเมื่อกี้นี้แต่ว่าน่าจะใกล้ตันแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย ก่อนจะตันก็เกือบจะแพ้แล้วเนี่ย แล้ว เดี๋ยวจะลองแบบ เวลหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง เวลสักสามสิบด้วย เรียบร้อยตัน อ่ะโอเคมัน ไม่มีอะไรเยอะหรอก ก็เป็นคาถาไฟอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นร่างยังไม่อีโว เอามาแปลง story ได้ ได้ง่ายอยู่ถ้าเกิดว่าอัพขั้นมันจนถึง สัก ขั้นสาม ไม่สองขั้นก็ได้แล้ว แล้วตัวไอตัวนี้คือตัวฟาร์มเงินใหม่ ระดับ Legend เหมือน เอ เอ เป๊ะ อ่ะโอเค งั้นต่อไปก็ ไปดูของ เวลสามสิบ อ่ะโอเค รอเงินแป๊บนึง damage ขั้นแรกๆก็ไม่ต่างจาก ตอนยังไม่ อีโว เลย ไม่ค่อยต่างกันมาก โอบิโตะตอนที่ยังไม่ อีโว เอาไปลง ด่านหนึ่งคือ story แล้วก็ Legend Stage ของ ของ อ่า ด่านไอ้นารูโตะ ได้ ด่านแรก ด่านสอง ไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าเกิดจะลงจริงก็ หาตัวสโลว์ไปด้วยหนึ่งตัว ตัวสโลว์ในแมปนี้ก็ คอคอได เอาคอคอไดไปแล้วก็ สปีดวากอนตัวเดียวแล้วก็ คิซารุ คอคอได สปีดวากอน คิซารุ แล้วก็โอบิโตะ สี่ตัวนี้ก็น่าจะผ่านแล้ว แต่ว่าทั้ง Legend Stage มันปรับให้ มันปรับให้ มันยากขึ้น มันปรับให้มันยากขึ้นจากตอนแรกที่เลื่อนเลือดสักสามหมื่นมันปรับให้เป็นห้าหมื่น โอบิโตะยังพอใช้ลงได้อยู่ถ้าเกิด ปั้นปั้นแล้วให้เวลมันเยอะๆลง Nightmare เดี๋ยว ถ้าลง Nightmare หลายรอบเดี๋ยวเวลก็เพิ่มเองแต่ว่า อ่าโอเคตันละ ขั้นสุดท้ายแล้วแต่ว่า ก็เวล เวลก็สามสิบ ตีบวกดาวก็ ไม่ได้ ไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำ แต่นี่คือ stat ไม่ดี คือ stat แบบ stat แย่ ถ้าเกิดว่าเพิ่ม stat มันน่าจะแรงกว่านี้แล้วก็ เพิ่ม ไม่ดิ คือหา passive passive เอ่อ เป็นเป็นกล้ามก็เล่นได้แล้วสตองเนี่ยก็เล่นได้แล้ว passive เอ่อ passive กล้ามเล่นได้ แรงแล้ว passive นั้นนะถ้าเกิดได้มาก็ ถ้าเกิดหา part ลุงไม่ได้ก็เอา part นั้นไปก่อน ใช้ไปก่อนได้แรง ถ้าหา stat หรือ ตีบวกดาวเพิ่ม แล้วก็ passive เนี่ย แรง แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มัน มันติดไฟ แต่ว่าทำไมไม่เห็นตี ไฟล่องหนแม่งเอ้ย อ่านแล้วก็เกือบ อ่าโอเค ก็ ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ได้มาก็อย่าเสียใจ มันไม่ได้แย่ตัวนี้ ก็ถือว่าดีเลย แบกผู้เล่นใหม่ได้ดี เอาไว้ใช้ได้ถึงด่านสุดท้าย ในการลง story โหมด hard ไม่รู้ว่ามันปรับมาใหม่ Nightmare เลย โหมด Nightmare ไม่รู้ว่ามันปรับมาใหม่หรือเปล่าของ story แต่ว่า Legend Stage มันปรับมาใหม่ ก็ต้องถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ได้มาก็ต้อง ลองใช้ดู ตัวนี้ไม่แย่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดอัพเป็น ไอ้ขั้นการโจมตีนี้ ขั้นการโจมตีนี้มันจะตีแบบ มันจะตีหลายฮีท แล้วก็สมมุติ มอนมีเกาะยี่สิบ ไอตัวนี้ตีไปห้า มัน โอบิโตะมัน มันตีหลายฮีท มันดีตรง ตรงตีหลายฮีทเนี่ยแหละ เคลียร์มอนเร็ว ลด ลดโล่ได้ เพราะงั้นถ้าเกิดได้มาก็ลองใช้ดูแล้วกัน อ่า โอเค จบแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร